จกข้าวครับ จกข้าวกินกับอะไรนะ หมูจ้ำน้ำตาล
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพี่นะกินพี่พี่น้องทอดไข่ไปก่อน
โอ้ย เออกินข้าวกับทอดไข่นะครับ
ต้องบ่ยังมากมายพี่น้องญาติ
งาดครับผม สุดยอดครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้านในแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาก็สวัสดีเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีเหมือนเดิมครับ วันนี้มากินแกงไก่ครับเอ้ยกันไก่ใช่ไหมครับ อันนี้เชฟเจนะครับ แขกรับเชิญ เชฟมาทำอาหารให้กินให้ดื่มให้ทานครับผม วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะครับ
ข่า
มีข่าครับ แล้วก็ใบตะไคร้
ไคร้ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับ
มาได้ใช้นี่เลยนี่เราอยู่บนนึงบ่
ก็พริก ครับผม
ก็ส่วนผสมอื่นต่างๆมากมายครับ
ครับส่วนผสมอื่นอีกมากมายหลายๆอย่างผสมกันมันก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ นั่งลงหน่อย
ขาดอยู่อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมขาดอยู่อย่างเดียวนะครับสมุนไพรที่ดีมากเลย
เออ ขาดอยู่อย่างเดียวครับสมุนไพรที่ดีนะครับ
สมุนไพรที่ดีของพวกเราก็คือไอ้นั่น
ใบน้ำใบน้ำ
วันนี้มันเป็นวันฉลองครับ
นะครับ
วันนี้วันอะไรวะวันพุธ ใช่วันพุธครับวันนี้วันฉลองครับ เดี๋ยวรอมาดูพริกมาดูพริกก่อน ส่วนผสมครับส่วนผสม อันนี้ก็จะเป็นขาครับกำลังซอยครับ เอาลงใหม่ครับลงใหม่ <laughs> เอาลงดีเอาลงดี นี่ครับดูครับ
ต่างคาแต่ว่า
พอแล้วครับเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปดูตอนเอาไก่ลงหม้อนะครับผม
ตามคนบ่
ย้ำ
ฮะ
ย้ำนะครับท่านสุริยาครับ
โอ้โหไก่บ่สับครึ่งว่ะ
กดไลค์คอมเมนต์
อยู่บ่เนี่ย โอ้โห ไอ้พวกตัวที่ เพชรบ่
พี่โก้
เราลง มองหันนี่
เฮ้ยถ่ายคลิปเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะครับ
เดี๋ยวครับในเฟซแอดมานะไอสัตว์
ชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวดูดิ
เอ้ยผมนี่ครับ
นี่ครับทีมงาน
กูก็ต่างค่าแต่ว่านั้น ก็ต่างค่าเถอะวะ
จังดูเลย
ตอนนี้เขากำลังสัมภาษณ์กันเล่นอยู่นะครับ นี่ก็เล่นเฟซเล่นไปเล่นมานะครับไม่เลื่อนนะครับส่องแต่เฟซตัวเองทั้งวันนะครับ
ก็ผมรอครับ
<laughs> หล่อระดับณเดชน์เลยนะครับผมเนี่ย
เหงื่อแตกครับเหงื่อแตก
เหงื่อแตกครับ
อากาศมันร้อน
เวลาเท่าไหร่นะทุ่มหนึ่งใช่ปะ
ญาติพี่น้องญาติ
ทุ่มหนึ่งอ๋อเดี๋ยวนะ ทุ่ม32
ทุ่ม32ครับ
เย็ดเย็ดเย็ด
เวลา 19:32 นาที
เย็ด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 
ในการ
<laughs> ไม่มีอะไรมากครับผม เจอกันไหม จกข้าวครับจกข้าวกินกับอะไรนะหมูจ้ำน้ำตาล
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพี่นะกินพี่
โอ้ย
โอ้ยดอก
พี่น้องทอดไข่ไปก่อน
โอ้ยกินข้าวกับทอดไข่นะครับ
ต้องบ่ยังมากมายพี่น้องญาติ
งาดครับผม สุดยอดครับสุดยอดครับทอดไข่ครับผมอาหารบ้านนะครับ อันนี้ก็แจ่วน้ำตาลครับผมมีอย่างไรครับกินเลยเป็นเบาหวานครับผม เอ้ย นี่ครับวันนี้เป็นวันฉลองครับวันนี้มีไก่บ้านมา กันมาแกงนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ครับ มีอะไรมากครับกินข้าวครับรอให้ไก่สุกครับ
ห้องทองห้องทอง
ครับห้องท้องไว้ก่อนครับ ท่านผู้ชม ไม่มีอย่างไรครับ เจอกันใหม่ครับผม
นี่ลูกเขาต้องจับก้อนหน่อยจี มันยังแสบ
วาอยู่ ครับดูที่เลย